หมอลำพาไปเพลิน channel วันนี้นะครับ เราไป reaction กับความน่ารักของน้องอ๊ะอายกับพ่อนกกัน เมื่อกี้ดูคลิปไปแล้วนะ น้ำตาคลอนิดนึง แต่จะขอดูใหม่แล้วก็ดูพร้อมท่านผู้ชมนะครับ ไปครับ
ขับบัสเหมารถมาส่ง
คือจะเป็นคนที่แบบว่าอินอะไรกับเรื่องพวกนี้มากๆเลยนะฮะ
จบอยู่หลัง คาน เหมือนฟ้าบันดาล กับพ่อผู้หัวหน้าวงทำดีใจ
น้องอายมีเสียงสั่นเครือครับ
หัวหน้าวงรับเข้าวงหมอ
นี่เขาบอกว่า มันคือความรักที่มีต่อพ่อแบบจริงใจ
ก็ลอง
หลายคนไปตีข่าวนะว่าน้องเนี่ย
มี
คือสร้างภาพ คือไม่ได้รักกันจริง คือทำเพื่อผลงาน
นำเขา
ลองดูคลิปนี้แล้วคุณจะเข้าใจเลยนะ ที่แอดเอาให้ดูเนี่ย
กราบลงตักลุงป้า
เขาทำออกมาแบบ
สังเชียหลาน
ดีอะทางการแสดงอะแล้วเขาร้องเขาอิน อินกับบทบาทที่ได้รับ อินกับเพลงที่เขาร้องนะครับ เขาร้องให้พ่อเขาอะ แล้วดูแบบสีหน้าแววตาคือแบบสัมผัสได้เลยว่านกพงศกรคือแบบไม่อยู่แล้วอะ
เก่งขึ้นลางถวย
คือไม่ไหวแล้วอะน้องอาอายคือแบบไม่ไหวแล้วอะ คือแอดแอดก็ไม่ไหวแล้วนะแบบสงสาร
แม่จะได้
สงสารเด็กคนหนึ่งที่แบบลำบากอะชีวิตลำบากอะ ท่านผู้ชมลองดู story ของน้องนะแบบ น้องลำบากจริงๆน้องได้รับโอกาสจากพ่อนกแล้วพ่อนกเป็นคนที่แบบจิตใจประเสริฐมากบอกเลยนะแบบ แล้วน้องกับพ่อได้มาอยู่ใกล้กันอย่างเงี้ยมันมันมันอบอุ่นหัวใจ เขาเรียกว่ามันดีต่อใจคนดูครับ อาจจะเป็นคนแบบละเอียดอ่อนกับเรื่องพวกนี้มากจะอินกับเรื่องพวกนี้ คือวันเนี้ยเอ้ยไม่ใช่ว่าวันนี้นะครับเมื่อวานไปดูหลานม่ามาคือแบบน้ำตาไหลท่วมจอแล้วมาเจอแบบนี้อีกอะมาเจอความรักของพ่อจ๋าลูกจ๋าคือไม่ไหวแล้วเหมือนกัน อย่าหาว่าเวอร์นะแต่คนที่ ไม่อินกับพวกนี้เขาก็จะไม่รู้สึกแต่ถ้าอินจริงๆถ้ามาเป็น เอฟ ซี จะเข้าใจนะครับ คืออย่าใส่ร้ายกันเลยนะ อย่ามีดราม่ากับพ่อจ๋าลูกจ๋าเสียงวิหกเลยนะ สงสารครับสงสารเด็กน้อยคนหนึ่งที่สู้ชีวิต น้องอายเนี่ยเก่งมากๆครับ คือเราอยากให้สังคมมอง ศิลปินตัวเล็กๆตัวน้อยๆอยากเปิดโอกาสให้กับเขานะครับ ทำใน ความฝันของเขาให้สำเร็จนะครับ ให้กำลังใจให้พลังให้กับเขา อย่าใส่ร้ายกัน อย่ามีดราม่า ถ้าไม่ชอบก็คือเลื่อนผ่านไปนะครับ ส่วนเรื่องของพ่อนกเนี่ยเขาดูแลน้องอายอย่างเต็มที่อยู่แล้ว อย่ามีดราม่าเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นนะครับ มันไม่สมเหตุสมผลกับคนที่เขาแสดงความรักซึ่งกันและกัน นะ มันจะทำให้พ่อลูกเนี่ย รู้สึกแย่ โดยเฉพาะคนที่เขารักกัน เขามีความรู้สึกดีต่อกัน แล้วเขาไม่ได้มีความรู้สึกดีแค่น้องอายนะครับ รวมถึงคนในองค์กรเสียงวิหกด้วยทุกคนคือรักกันเป็นครอบครัวเดียวกัน น้องอายถือว่าโชคดีที่อยู่กับพ่อนก แล้วก็อยู่ในองค์กรที่มีคุณภาพแบบนี้นะครับ เราก็ให้กำลังใจกันไปนะ นะครับ ยังไงวันนี้ขอออกแค่นี้ก่อนแล้วกัน ซึ้ง รักพ่อจ๋าลูกจ๋าครับ ซึ้งจริงๆ สวัสดีครับ